เมื่อวานนะครับ Battle Pass ก็เข้า PB แล้วเป็นที่เรียบร้อย อย่างที่คุณดูเล่น PB ทุกคนนะก็น่าจะรู้กันนะครับ ทุกคนก็เก็บเลเวล Battle Pass นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่านะครับฟางฟ้านะครับ เขา เก็บเรียบเลยฮะ เขาปลดล็อกเรียบเลยครับ ได้ซีไพทอนถาวรแล้วนะครับ แล้วก็ได้โบลา sniper ถาวรแล้วครับ นะฮะนี่ครับเลเวลก็คือตันที่ 60เนาะแต่ก็เลเวลหลังจากที่แบบ เลเวล45 ขึ้นไปก็ไม่ค่อยมีของดีอะไรละ คืออยากจะบอกว่า สุดยอดมากนะครับ โอ้อึ้งเลยครับ จริงๆนะครับ ก็เลยมาทำคลิปเล่นรีวิวให้คุณดูดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Battle Pass ปลดล็อกครบแล้วมีอะไรพิเศษบ้างนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง taplaygame ด้วยเดี๋ยวรับชมราฝากเก็บสักครู่นะครับ Battle Pass เนี่ยนะครับ ปลดล็อกเลเวลเนี่ยผมขอตีว่าครบแล้วกันนะครับ เพราะว่า ก็คือมันก็ไม่มีของอะไรดีๆแล้วเนาะนอกจากเลเวล45 ที่ผมพูดไปนะครับ แน่นอนนะครับว่าตั้งแต่เลเวล1ขึ้นมาเนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้ว่ามันมีตัวละครถาวรเนาะไม่132นะครับแล้วก็ name card ถาวรสเปรย์ถาวรนะครับนี่ของก็ประมาณนี้เนี่ยอย่างที่ผมทำคลิปให้ดูเมื่อวานนะครับ ของมันก็ประมาณนี้แหละดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่ของในช่องสายฟรีเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าของในช่องพรีเมียมน่ะหรือเรียกว่าสายเติมแล้วกันนะครับก็เรียกว่าดีเลยนะครับ <laughs> ก็เรียกว่าดีเลยเพราะมี Barrett มีปืนใน Battle Pass มีซีรีส์ปืนใน Battle Pass นะครับ ก็ดีก็ดีเนี่ยแล้วก็มีไอ้หน้ากากนะครับ sniper หัวกะโหลกเนี่ยนะครับหน้ากาก sniper หัวกะโหลกเนี่ยนะครับก็มีเกราะป้องกันบวก5คือความหนาของมันเนี่ยอยู่ที่บวก5พลังโจมตีนะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ทะลุเกราะนะครับประมาณนี้นะครับแต่ของก็ประมาณนี้แหละนะครับ name card ถาวรครับก็ได้ name card ถาวรเอ้ย name card ก็เท่อยู่นะเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะก็เท่อยู่ก็เท่อยู่นะครับ โอเคเนี่ยมันก็ประมาณนี้อ่ะถามว่ามีข้อดีอะไรยังไงในเมื่อเราปลดล็อก Battle Pass แล้วเรียบร้อยแน่นอนนะครับว่าเราก็ได้ของถาวรที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับและอีกหนึ่งข้อดีนะครับอีกหนึ่งข้อดีของมันนะก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือเปล่ามาเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ครับเข้ามาบนเว็บนะครับคุณดูก็จะเห็นได้นะครับนี่ครับกดปุ่มตรงนี้เลยก็ได้นะมันจะได้เห็นแบบ นี้มันจะได้เห็นแบบนี้มันจะได้เป็นแบบนี้นะครับก็ให้เรากดที่Battle Pass นะครับ Battle Pass ก็คือ level Battle Pass ของเราเนี่ยอยู่ที่50นะ ก็คือเราจะสามารถเข้ามาซื้อของในร้านค้า Battle Pass ได้เลยนะครับ ส่วนมากก็จากที่ผมดูเนี่ยนะครับจะเป็นเลเวลนะครับ คือต่ำสุดเนี่ยก็อยู่ที่เลเวล5เนาะ นั่นแหละคือเลเวล50เนี่ยเราซื้อได้ชิวๆเลยเนี่ยเราซื้อได้หมดนี่เลยนะครับแต่ว่าก็ดูของบางอย่างให้ดีนะ เพราะว่าบางอย่างก็อาจจะมีแบบจำกัดในการซื้อเนาะ อย่างไหนดู saber สิเห็นไหม saber เนี่ยดาบ saber เนี่ยจำกัดในการซื้อ ได้4ครั้งนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนซิว่าซื้อได้ครั้งเท่าไหร่ครั้งละ7วันนะครับครั้งละ7วันเห็นไหม เนี่ยแหละถือว่าเป็นของดีไหมผมก็ไม่รู้นะ ถือว่าดีไหมถือว่าเป็นข้อดีไหมอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับคนดูก็ดูกันเอาและกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสไนโบลา12 TSR กันนะครับผมก็อย่างที่คนดูเห็นเลยนะครับ มันคือตัวเดียวกับตัวสีทองที่เคยเอามาลงขายในคลังแสงเนาะไม่รู้ว่าในคลังแสงตัวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับแต่เอาเป็นว่ามันก็คือตัวเดียวกันเลย damage นะครับ172นะครับก็เหมือนกันเปียบเลยแตกต่างกันแค่กระสุนและตัวถาวรมีเอฟเฟกต์นะครับตัวถาวรมีเอฟเฟกต์ ประมาณนี้นะครับคนดูและอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมมั่นใจว่าหลายคนก็อยากเห็นนะครับกับเจ้าลูกโม่นะครับตัวนี้นะครับหรือซีไพทอนแล้วกันนะครับ ความแตกต่างมีไหมก็พูดตรงๆเลยว่าไม่มีนะครับคือความแรงเท่ากันกระสุนเท่ากันนะครับ ไม่แตกต่างอะไรจากตัวที่นะครับตัวถาวรตัวดั้งเดิมไม่แตกต่างกันเลยแต่ว่าตัวนี้มีเอฟเฟกต์เอาเป็นว่าตัวนี้มีเอฟเฟกต์นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดไอ้2อย่างเนี่ยมันใช้ point ในการซ่อมนะเดี๋ยวไปหาห้องลุย ขำๆยิงขำๆให้คนดูกันดีกว่าครับผมไปครับ มาครับ sniper โบลา12 GSR นะครับ กับ ลูกโม่ของเขานะครับ อุ๊ย ไหนวะ ไปครับหนึ่งนัดครับ ยิงให้โดนก็เป็นพอครับ snipe ตัวนี้เอาจริงๆ snipe ตัวนี้นี่ อย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปนะครับ ผมค่อนข้างที่จะอวยมันมากๆเลย คือ sniper ตัวนี้ยิงง่ายครับ ยิงง่ายมากเลยถ้าเทียบกับ Barrett นะครับ เอาจริงๆ Barrett อาจจะยิง damage เยอะสุดเนาะแล้วก็ยิง auto ได้ดีกว่านะครับมันคือแบบมันยิงแบบต่อเนื่องไปเลยปึ้งปึ้งปึ้งไปเลยแต่ว่า snipe ตัวนี้มันยิงแล้วชาร์จหนึ่งดีแต่เอาจริงๆผมก็ยังชอบตัวนี้ไง เพราะว่า snipe เกมนี้คือเขายิงสับกันไง <laughs> ลองถ้า snipe เกมนี้เขายิงสับไม่ได้นะโห Barrett นี่เป็น sniper ที่แบบ ก็ยังโหดเวอร์ที่สุดใน PB อยู่ดีนะครับ มา ไม่ได้เล่นมานานลูกโม่พูดตรงๆเลยไม่ได้เล่นมานาน ไป ไป โอ้โหตั้งใจเอาโดยเฉพาะ เห็นว่าจะกลับบ้านไงเราก็เลยยืนดัก ไปเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละโดนเพื่อนเขายิง เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ เจ้าโมสอยซะหน่อยนะครับ กระสุนก็8นัดนะครับ เอาจริงก็ถ้าเทียบกับคาเนาะคา98 CSR เนี่ยมันยิงรัวกว่าเนาะ แบบว่ายิงสับได้รัวกว่าประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ถ้ายิง ชัวร์ๆนี่ผมชอบสไนตัวนี้นะเว้ย เรียบร้อย อยากได้แบบ sniper เข้าหัวเอโอเรียบร้อยโอดเอจอดเลย อันนี้ เฮ้ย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 โอ้ โหทีมเราโดนมากคนดู เรียกว่าติดลบทุกคนเลยนะครับโหดู snipe ครับผิวอะ snipe คือมันเล่นกี่ทีก็ผิวอะ จริง โคตรผิวอะดูอะโคตรไวอะ ดูอะ โอ้โหเรียบร้อยโดนคิดฮะ เฮ้ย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 ซ้ำศพทำไมวะเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเฮ้ย เฮ้ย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 เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ เฮ้ยใจเย็นนะเราทำอะไรนายไม่พอใจปะวะ โอ้ย เนี่ยเฮจอดเข้าไปอยู่น้อง เนี่ยโอเคป่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ โดน snipe เรายิงบ่อยหรอหรือยังไง เมื่อกี้เราไม่รู้ด้วยเดี๋ยวว่าผมยิงกลับไปบ้างหรือเปล่า <laughs> โอ้โหหน้ากูสะเทือนเลย เฮ้ย Barrett ยิงผมไหม Barrett ยิงทะลุ นี่อ๋อก็โดน snipe ผมนวดนี่เองคนดู โดน snipe ผมนวดเยอะเกินนะครับเขาก็เลยเกิดการหัวร้อนไง แบบมันไส้แบบยิงกูจังเลยนะอะไรเงี้ยโอ้โหโทษทีครับน้องพอดีปืนที่มันโหดเกินนะ อุ้ย กูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองถ้ามาเอาคืนกูยังไวเลย นี่ไง เราเอาคืนไวเหมือนกันครับผม นี่ครับเราก็เอาคืนไวเหมือนกันครับผม แน่นอนนะครับ snipe มันเทพนะครับ snipe มันเทพ <laughs> โอ้โห คือทีมผมติดลบหมดทุกคนเลยฮะ โอ้โหแอนแอนนะครับโดนเตะออกห้องครับไม่รู้ว่าใครเตะผมออกห้องนะครับแอนแอนนะครับ นี่นะครับ snipe มันเทพเกินถ้าฝีมือคุณเทพ snipe มันก็เทพมากเลยครับ snipe ตัวเนี้ยอันนี้ผมพูดจริงแบกทีมได้คนดูเมื่อกี้คิดเอาเดี๋ยสุดยอดขนาดนะครับผม Burning Hall โหมด snipe ครับ ดูซิว่าจะโดนนวดหรือไม่นะ โอ้โหยิงโดนได้ไงวะเมื่อกี้ฮะสองตัว ตัวแรกไม่เท่าไหร่แต่ตัวที่สองยิงโดนได้ไงวะ ดูดิปืนไม่ตรงขนาดไหนอะคนดู โอ้มีแต่คนเล่นโบลาแล้วอะ โอ้มีแต่คนเล่นโบลาอูบาเลตก็มีครับ ไปเยี่ยงออกบ้านโดนออกบ้านโดน อุ้ยนึกว่าเพื่อน <laughs> นึกว่าพวกเดียวกันเมื่อกี้ โอ้โหตัวพี่ครับ <laughs> แต่ก็โดนยิงอยู่ดีเมื่อกี้ เอาจริงๆตัวถาวร8นั้นนี่ กระสุนมันก็ยังเหลือๆอยู่นะคนดู จริง กระสุนมันก็ยังเหลือๆอยู่ดีอ่ะดูดิ โกงชี้ผาย ดูดิโกงชีพ <laughs> โคตรโกง แต่คือในความโกงของมันก็คือผมพูดตรงๆเลยว่าสไนคือยิงมันมากครับจริงๆ คือยิงมันมากอ่ะ ไม่อยากขึ้นไปเลยอ่ะตัวพิมพ์แน่นอน โอ้โหโดนไปครับ <laughs> อันนี้ยังไม่โดนเองเดี๋ยวเล่นไปพักหนึ่ง ถ้าเล่นจนรู้สึกว่าเอ้ยกระสุนแม่งไม่พอยิงเดี๋ยวผมใช้ตัวสีทองนะคนดู แต่จริงๆเนี่ยตัวถาวรเนี่ยเล่นแป๊บๆเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ เว้นแต่คุณจะเล่นบู๊แบบวิ่งเข้าบ้านอ่ะอันนั้นกระสุนไม่น่าพอแน่นอนนะครับปิด8นัดอ่ะ แบบจะเล่นแบบโอ้โหยิงแบบปิดบ้านเลยทีเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่พอแน่นอนนะ เนี่ยจะวิ่งเข้าไปบู๊อย่างเงี้ย ถ้ายิงไม่โดนอย่างผมก็ลำบากนะอุ้ย headshot อยู่โน่นนะครับ เนี่ยไอหล่อยธรรมดาทำไมกูยิงไม่โดน เฮ้ยยิงหนึ่งนัดไม่ตายเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้เฮ้ย มาครับบ้านเราโดนนะก็ดู เรียบร้อยฮะ <laughs> เสียวคนวิ่งโดดลงมา เล่นงานผมจังเลยอุ้ย โอ้โหดีนะเขากระสุนหมดนะครับถ้าไม่กระสุนหมดก็ ผมก็ไม่น่ารอดนะครับเมื่อกี้ ยิงดักไว้ก่อนยิงดักไว้ก่อน ไม่มีนะ โอ้โห ยิงไม่โดนอีกแล้ว โอ้ระยะไกลนี่คือ ซัดได้เลยอุ้ยสกอร์เริ่มไล่เลี่ยกันแล้วครับคนดูฮะอะไรกันครับเนี่ย จะแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอไม่นะ โอ้สวยทำดี โอ้โห เขามีเกิดไวเขามีเกิดไว ชิค เกือบไม่รอด โอ้ไม่นะ เอาว่ะ <laughs> โอ้ห้องนี้ยิงกันนานมากปิดเกมด้วย อะไรนะครับคนข้างหน้าเรานี่เมื่อกี้นะวิ่งไปปิดเกมด้วยแหมสุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โหยิงกันเถื่อนเถื่อนคนในห้องนี้ แวบแวบแวบเฮ้ยเอ้าตรงนี้มี sniper มันต้องซุ่มยิงสินะ ผมนี่ใจร้อนเกินไปครับ เอ้าบาเลต <laughs> ยิงมันยิงมัน เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ ความโอ๊ย ห้องนี้อาจจะยิงไม่มันเหมือนห้องที่แล้วนะครับ ห้องที่แล้วเหมือนผมฟุกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวห้องนี้คือเริ่มยิงไม่ค่อยได้แล้วนะครับแต่ว่าคนไม่เต็ม8นะคนดูคนยังไม่เต็ม8ถ้าคนเต็ม8เนี่ยผมว่าน่าจะมันกว่านี้ยิงไม่โดนนะลอยไม่โดนนะผม เจนเกียวละเจนเกียวละ เฮ้ยหนึ่งนัดไม่ร่วง <laughs> หนึ่งนัดไม่ร่วงผมร่วงแต่แล้วนะ Headshot you know นี่หว่าเมื่อกี้สุดยอดเลยฮะผมนึกว่าไม่ headshot you know เมื่อกี้ Headshot you know เข้าใจปะ ยอดนะครับ โคตรมัน โอ้โห ขอเน้นๆโอ้ยแม่งเอ้ย ซ่าแบบจะเน้นๆเกือบได้แล้วเน้นๆเรียบร้อยเกือบเน้นนั้นแล้ว อดขอเน้นๆขอเน้นๆขอเน้นๆไม่เน้นเลย ขอเน้นๆ สุนก่อน ขอเน้นๆโอ้โหตัวผมอึดจัดเฮ้ยข้างหน้าป่ะ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ยิงไม่โดนหรอก ยิงไม่โดนยิงโดนแต่ไม่ตุยเว้ย อึดอึด อึด อึด เฮ้ย อย่านะ อย่านะ ขอบคุณที่ยิงไม่โดนขอบคุณครับ ไหนวะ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  โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหจบเลย วิ่งมาดัก เกือบโดนเหลาแล้ว เรียบร้อยครับผมโอ้โหทีมเราแพ้ครับ ตอนแรกก็ดูสูสีสักพักนี้ก็แพ้ ไม่เป็นไรนะครับถือว่าทำดีแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะหวังว่าคุณดูที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วหวังว่าจะชอบกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.